สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยกับผมใหม่อาสาทรีนหานะครับ บริษัทของเรานะครับ Join and Coin ก็เปิดมาสิบเอ็ดปีนะครับ แล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์เป็นหมื่นรายการหลายชนิดเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมีผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวนะครับ ที่เกี่ยวกับอาหารเสริมสัตว์นะครับ จะเป็นอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวมารับเชิญคุณณัชชุนันท์จิตเหมทานนท์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้คุณณัชชุนันท์จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย ได้ยินว่าเป็นไดแคลใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไดแคลค่ะ
ไดแคลคืออะไรเอ่ย
อ่าตัวนี้นะคะเป็นตัวแร่ธาตุจากธรรมชาตินะคะอ่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการสร้างเปลือก
ครับ
นะคะบำรุงกระดูกของสัตว์ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ
สัตว์บกกับสัตว์ไอตัวไดแคลเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรมั่งดีกว่าครับในในเนี้ย
ตัวนี้นะคะมันเป็นตัวแคลเซียมนะคะ
ครับ
เป็นตัวแคลเซียมในส่วนของเขาเนี่ยก็คือเป็นตัวเสริมสร้างกระดูกโดยตรง เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คือเป็นแร่ธาตุจากธรรมชาตินะคะ
ครับ อืม
มาจากการสกัด
ครับ
ในธรรมชาติที่มีอยู่เนี่ยมันก็จะมีดินมีอะไรผสมใช่ไหมคะ แต่เราแยกออกมาแล้วตัวนี้เป็นตัวแร่ธาตุซึ่งช่วยในเรื่องของแคลเซียมในการสร้างเปลือกเสริมสร้างกระดูกโดยตรงเลยนะคะ
ครับ พูดถึงแคลเซียมเนี่ย แคลเซียมมันมีมันมีผลยังไง มันมีประโยชน์ยังไงกับสัตว์ครับ
อ่าถ้าสมมุติก่อนนะคะ ถ้าเป็นตัวกุ้งเนี่ยตัวแคลเซียมตัวนี้นะคะ
อืม
ช่วยในเรื่องของช่วยให้กุ้งเนี่ยแข็งตัวเร็วเมื่อลอกคราบสร้างเปลือกเร็วนะคะ และจะทำให้เขาเนี่ย มีการเจริญเติบโตเร็ว เพราะโดยธรรมชาติแล้วกุ้งเนี่ยเมื่อลอกคราบบ่อย แล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยโตเร็วได้สร้างเปลือกเร็วนะคะ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นกบเนี่ยก็คือกบกับกุ้งจะใช้ลักษณะเดียวกันก็คือการลอกคราบนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ไปเสริมสร้างกระดูกตัวนี้นะคะ กบกับกุ้งถ้าเหมือนกันก็คือพอลอกคราบบ่อยขึ้นเนี่ยเขาก็จะโตเร็วนะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็ไซส์ก็จะโตเร็วทำให้การจับเนี่ยลดระยะเวลาเลี้ยงลงมา
อืม
อ่า
เอางี้ดีกว่าผมมาพูดถึงปัญหาก่อนอย่างแรกดีกว่า
ค่ะ
ปัญหาส่วนใหญ่ที่ใช้ในบ่อกุ้งนะครับ เอาสัตว์น้ำก่อนนะครับ
ค่ะ
มันมันเป็นยังไงมันขาดแคลเซียมหรอ หรือมันเป็นยังไงครับปัญหาพูดถึงตรงนี้ครับ
อ๋อ ก็เมื่อถ้าสมมุติว่าโดยปกติแล้วเนี่ยการเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันจะต้องมีหนึ่งเรื่องอาหารใช่ไหมคะเรื่องอาหารอันดับแรกเลยแล้วก็สองก็คือตัวเสริม
อืม ครับ
อ่าแต่ของเรานี่ก็คือเป็นตัวรองไม่ใช่เป็นตัวอาหารคือตัวหลักแล้วของเราเป็นตัวรองเพราะว่าโดยปกติแล้วการลอกคราบของกุ้งเนี่ยถ้าไม่มีตัวแคลเซียมช่วยในเรื่องการสร้างเปลือกเขาก็จะตาย
อืม
นั่นคือเกิดปัญหาแน่นอนแล้วถ้าทำให้กุ้งร่วงเยอะอัตรารอดก็จะน้อยแต่หลังจากที่ใช้ไดแคลของเราแล้วเนี่ยจะทำให้กุ้งของเขาเนี่ยอ่า ลอกคราบแข็งตัวเร็ว
อืม
ทำให้กุ้งแข็งแรงอัตรารอดก็จะสูงขึ้นกว่าเดิม
คือปกติกุ้งเนี่ยเป็นสัตว์ที่อ่อนโยนคือมันเครียดเยอะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะถ้า
แล้วก็คือง่ายๆคืออายุไม่ค่อยยืนยาวว่างั้นเถอะ
เอ่อก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเขาเกิดปัญหาเรื่องการเอ่อกุ้งนิ่มอะไรเงี้ยมันก็จะตายแน่นอน
เอากุ้งกุ้งนิ่มนี่ส่วนใหญ่นี่เกิดมาเพราะอะไรเอ่ย
ก็เป็นการทำให้เปลือกไม่แข็ง
อ๋อแคลเซียมก็มีส่วนสำคัญที่
ใช่ค่ะใช่
จะมาช่วยตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับเอาเป็นว่าเรื่องของกุ้งเนี่ยแล้วปลาเนี่ยช่วยได้ไหมครับ
ปลาช่วยได้ ปลานี่จะมีอยู่สองกรณีนะคะก็คือปลาเนี่ยโดยปกติเขาจะเลี้ยงในกระชัง
ครับ อืม
ที่มีน้ำไหลผ่านเลยนะคะ กับกรณีที่สองก็คือเลี้ยงในบ่อ
ครับ
ใช่ไหมคะ ถ้าเลี้ยงในบ่อเนี่ยเราก็หว่านเลย
อืม
หว่านลงไปในบ่อตามปกตินะคะ ก็จะทำให้ปลาเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็เปลือก
ครับ
ไอ้เกล็ดปลานะคะ
อืม
แล้วก็กระดูกแข็งแรง เราจะเห็นเลยว่าเวลาเราจากที่เมื่อก่อนไม่ได้ใช้เนี่ยปลาอาจจะมีเอื่อยๆนะคะแต่เมื่อใช้ของเราแล้วเนี่ยปลาก็จะว่ายแข็งแรงขึ้น
อืม
และจุดสำคัญสีของปลาก็จะสวยขึ้นนะคะ
อืม
แล้วยังมีจุดสำคัญอีกว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ตัวนี้ลงไปเนี่ยสีน้ำ ก็จะโปร่ง
อืม
นะแต่ถ้าเกิดเป็นปลาที่ลักษณะก็คือเป็นเลี้ยงในกระชังบ่อผ่านไม่ใช่บ่อปิดนะคะ
ครับ อืม
บ่อผ่านเพราะเมื่อกี้เราพูดถึงบ่อปิด
ครับ
อันนี้บ่อเปิดหมายถึงเป็นน้ำผ่านไปผ่านมา เราก็ใช้ไดแคลได้โดยการที่ว่าคนในอาหารเลย ละลายน้ำแล้วก็คลุกเคล้าในอาหารเลยค่ะ
อืม ปกติเราก็ใช้วิธีคลุกเอา
ใช่ค่ะคลุกอาหารแล้วก็หว่านเพราะเขาก็จะได้ค่าแคลเซียมในตรงนั้นด้วย
เอา แล้วมันไปทำให้น้ำสะอาดขึ้นไหมอะไรพวกนี้เกี่ยวไหม
ก็มันเป็นของเรามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะตัวนี้มันจะไม่มีของเสียในน้ำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะตะกอนก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเมื่อเอ่อไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็นปลาเป็นกบเป็นสัตว์ทั้งหลายที่ใช้เนี่ยมันก็จะเห็นผลเลย
อืม
ค่ะ
ก็คือ อันเดียวเนี่ยมันสามารถใช้ได้สัตว์หลายตัวมากเลย
ใช่ ใช่ค่ะเพราะมันสัตว์ที่มีกระดูกได้หมดค่ะ
แล้วอย่างเช่นเอ่อการใช้ไดแคลเนี่ยมันทำให้การเจริญเติบโตหรือไม่เพาะเลี้ยงเพาะพันธุ์ได้ดีขึ้นไหมครับ
ก็ถ้าพูดถึงแล้วนะคะตัวไดแคลเนี่ยช่วยได้เยอะเพราะว่าการเจริญเติบโตเนี่ยโดยธรรมชาติอย่างเด็ก
จะได้เยอะ อืม
เปรียบเทียบเหมือนเด็กเราก็ต้องให้นมถูกไหมคะให้นมเพราะว่าเด็กๆเนี่ยมันจะทำให้เด็กเนี่ยการเจริญเติบโตจะเร็วมากในช่วงตอนต้นๆ
ครับ อืม
ถูกไหมคะแคลเซียมตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าเราใส่ไปบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยก็จะทำให้กุ้งเป็นปลาเป็นกบพวกนี้นะคะจิ้งหรีดขนาดจิ้งหรีดยังใช้ได้เลยนะ
จิ้งหรีดเป็นยังไงครับ
ค่ะก็จะทำให้เจริญเติบโตเหมือนกัน
อืม
จิ้งหรีดเนี่ยนะมีลูกค้าที่เอาไปใช้ในจิ้งหรีดนะ
อืม
พี่ก็เอ่อก็เล่าสู่กันฟังนะคะ
ครับ
ในจิ้งหรีดเนี่ยมีระหว่างที่ใช้กับไม่ใช้นะบ่อที่ใช้จิ้งหรีดเนี่ยก็คือจิ้งหรีดมันจะเป็นอยู่ในรูถูกไหมคะ
ครับ
ทีนี้เขาจะเอาไดแคลของเราเนี่ยไปหว่านที่พื้นดินเลย แล้วก็จิ้งหรีดก็จะมาเอาไปกินลากไปกินในในนะ
อื ม
ในรูใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วปรากฏว่าจิ้งหรีดเนี่ยจากที่ไม่เคยใช้นะ บ่อที่ไอใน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 ช่วงใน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 ฟาร์มที่ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ใช้ไดแคลเราเนี่ยตัวจะเล็ก แต่ฟาร์มที่ใช้ของเราเนี่ยตัวจะใหญ่
อืม
อืมเนี่ยจะตัวใหญ่แล้วเห็นผลกับตาเลยทุกอย่างต้องมองเห็นด้วยตาตัวเองนะ
ครับ
อ่าต้องมองเห็นด้วยตาคุณภาพของเขาจะต้องเห็นด้วยว่าอ่าหลังจากใช้ไปแล้วตาเราลองมองเห็นแล้วเออมันมีการเปลี่ยนแปลงนะมันโตขึ้นนะระยะมันจะเร็วขึ้นนะอะไรเงี้ยหลายอย่าง
อืม ก็คือสรุปว่าใช้ไดแคลเนี่ยหนึ่งถ้าเป็นสัตว์กุ้งกุ้งไม่เครียดกุ้งมี
ลอกคราบแข็งตัวเร็ว
แล้วเขาเขาคาบดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นปลาก็เกรดเขาจะสวยขึ้นเจริญเติบโต
ค่ะ ค่ะแล้วก็โตเร็วขึ้นกระดูกแข็งแรงนะคะถ้าเป็นกบก็เช่นกันอัตรารอดก็จะเยอะ
อืม อืม
ลอกคราบของลอกคราบผลัดคราบเรียบร้อยแล้วกบก็โตเร็วขึ้น
อืม
จากกบเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสามเดือนถึงจะจับได้ไซส์ใช่ไหมคะแต่พอใช้ไดแคลไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ากบเนี่ยก็ประมาณสองเดือนกว่าๆสองเดือนครึ่งก็ได้ไซส์แล้วจับได้เร็วด้วยอ่า
ครับ อืม มีลูกค้าเคยใช้ไดแคลแล้วเขาพูดถึงเป็นไงบ้างครับ
อ่าอย่างลูกค้าที่ใช้ไดแคลนะคะอย่างกบเนี่ยเขาบอกว่าเปรียบเทียบกันระหว่างกบหลายๆบ่อซึ่งไม่ได้ใช้ไดแคลกับใช้ไดแคลปรากฏว่ากบที่ใช้ไดแคลเนี่ยเนื้อจะกินเหมือนกบนาเลย
ครับ อืม
เหมือนกบจากธรรมชาติเนื้อจะเหนียว
อันนี้ไม่ได้มีสารเคมีไปเร่งอะไรเขาใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
ธรรมชาติล้วนๆครับ
ไดแคลเป็นธรรมชาติล้วนๆใช่ค่ะไดธรรมชาติล้วนๆขนาดว่ากุ้งก็เช่นกันนะบางทีเราดูตัวเล็กนะแต่เวลาชั่งแล้วน้ำหนักจะดีเพราะว่าเปลือกแข็งกล้ามเนื้ออะไรทุกอย่างมันจะแน่น
อืม แล้วรสชาติดีด้วยไหม
รสชาติดี
รสชาติดีด้วย
ค่ะดีมากๆด้วยนะคะ
อ๋อครับ
อย่างมีลูกค้าที่เอาไปใช้ในตะภาพน้ำ
อืม
นะก็เอาไปใช้ในบ่อจระเข้ก็ได้
ครับ
มันใช้ได้หมดเลยสัตว์ทุกอย่างที่มีกระดูกใช้ได้หมด
เห็นบอกว่าสัตว์บกยังใช้ได้ด้วย
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
มันแล้วมัน มันคลุกกับข้าวหรือหรือว่าคลุกกับอาหารหรือยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วนะโดยปกติเราคลุกกับน้ำละลายลงไปในน้ำเหมือนเวลาเหมือนอย่างเช่นวัวชนอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เอาไดแคลเนี่ยละลายในน้ำเลยในถังน้ำใช่ไหมคะแล้วก็ให้เขากิน
เออ ครับ ก็คือ
มันก็จะช่วยในเรื่องของกระดูก
ผสมน้ำเอา
ใช่ค่ะแต่อาจจะใช้น้อย
ครับ
มันไม่เหมือนกับเป็นกบ เป็นกุ้ง
แล้วอย่างนี้มันจะอันตรายกับสัตว์บกสี่เท้าหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีอันตรายอะไรเลย
เหรอครับอาจจะแบบไม่ใช่แบบกินเหมือนยาคนละตัวอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไดแคลมันไม่ใช่ยาไงมันเป็นแคลเซียมจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ ครับ อ๋อ
แล้วผู้ใช้ที่เลี้ยงเนี่ยก็ปลอดภัยด้วยเพราะของเราไม่มีสารเคมีใดๆเจือปนเลย
อืม
แล้วเป็นบริษัทเดียวที่มีเป็นสูตรอาหารสัตว์
อ๋อเป็นอาหารใช่ครับ
อืมของเราเป็นสูตรเป็นสูตรอาหารสัตว์หมายถึงว่าสัตว์เอาไปไปกินได้
อืม
อ่านั่นไงตัวธรรมชาติของเราจะดีมากๆเลยนะคะ แล้วเนื้อของเราเนี่ยจะสวยใสแวว
เอาอย่างนี้เราก็ไปใช้เอ่อเลี้ยงพวก หมูไก่วัวก็ได้ที่บอกว่าสัตว์บก
อันนั้นมันอาจจะใช้ได้แต่น้อยมาก
น้อยมากใช่ครับ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่พี่จะนิยมให้ลูกค้าได้ใช้ในบ่อกุ้ง
อืม
บ่อปลาบ่อกบ
ครับ
นะคะแล้วก็มี จิ้งหรีดที่เพิ่งมามันหมาดๆเลย นะคะเนี่ยหมาดๆเลยที่ลูกค้าใช้แล้วเห็นผลมากตอนนี้นะคะ
อืม ครับ
ส่วนบ่อบ่อกุ้งเนี่ยก็ใช้กันเยอะแล้วตอนนี้เยอะมากๆเลยออเดอร์ก็เยอะ มีลูกค้าที่ใช้แล้วเนี่ยตอนนี้มีแต่เพิ่มอัตราการสั่งอย่างเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมาซื้อเองที่สำนักงานใหญ่เนี่ยครั้งละตันสองตันยี่สิบสามสิบกระสอบคือทดลองก่อน
อืม ครับ
นะแต่ปัจจุบันนี้นะคะสั่งเป็นสิบล้อเกือบหมดแล้วก็คือสิบหกตัน
ผมคราวนี้เราพูดถึงวิธีใช้มั่งครับวิธีใช้เนี่ยมันใช้ยากไหม
ค่ะ ไดแคลจริงๆไม่ยากนะคะ
อืม
วิธีใช้ของไดแคลเราจะมีอยู่สามวิธี
อ่าครับ
นะคะวิธีแรกก็คือไดแคลใช้วิธีแรกก็คืออใช้ตอนที่หลังจากที่เราจับกุ้งจับปลาจับกบเรียบร้อยแล้วก็คือปรับสภาพดิน
อืม ครับ
นะคะส่วนวิธีที่สองก็คือช่วงก่อนที่จะลงกุ้งลงปลาลงกบเราก็เอาตัวไดแคลเนี่ยใส่ลงไปในน้ำ
ครับ
เพื่อปรับสภาพน้ำให้มีค่าแคลเซียมเพราะว่า
อืม
โดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเราเลี้ยงบ่อยๆเข้าเนี่ยค่าแคลเซียมในดินมันก็จะหมด
อืม
ถูกไหมเราก็ต้องเติมเช่นกันในน้ำก็เช่นกันเราก็ต้องเติมรับลูกกุ้งก่อนจะช่วยอัตรารอดของลูกกุ้งเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ
ครับ
แล้ววิธีที่สามก็คือระหว่างเลี้ยง
อืม
ก็ใช้ได้ตลอดเลยเราบางท่านอาจจะใช้ทุกวันบางท่านก็สามวันครั้งบางท่านก็อาทิตย์หนึ่งสามวันก็คือก่อนวันพระหลังวันพระแล้วก็วันพระ
อือฮึ
อืมเพราะเพราะรับลูกกุ้งในเรื่องของการลอกคราบนะคะ แล้วทีนี้ แต่ถ้าเกิดเกิดปัญหาในเรื่องของการลอกคราบสมมุติว่าฝนตกเยอะๆมีการเปลี่ยนแปลงเยอะๆแล้วกุ้งเกิดการลอกคราบแบบกระทันหันอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เราก็สามารถเติมได้เติมได้ตลอด
อืม
อืมอาจจะช่วยเติมได้เพราะตัวนั้นจะช่วยให้ ลดปัญหาเรื่องนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอเคครับ
นะคะ
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราขอพักโฆษณากันสักครู่ครับ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมจะถามคุณณัฐชุนันท์ว่าไดแคลเนี่ยมันมันขายดีไหม
ขายดีค่ะ ตอนนี้ขายดีมากๆเลยในบริษัทเราเนี่ย ก็ตอนนี้ยอดสั่งนะคะ เยอะมาก อยากจะบอกว่าเยอะจริงๆนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าจากลูกค้าที่ใช้แล้วเนี่ย ลูกค้าเดิมก็ยังอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็มีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ดีมากๆเลย หลายจังหวัดมาก
ที่จริงแล้วผมก็อยากจะถามคำถามนี้เหมือนว่าไอ้ไดแคลเนี่ยมันมันถ้าเปรียบเทียบกับตัวผลิตภัณฑ์อื่นในท้องตลาดเนี่ยมันมันแตกต่างกับเขาไหมครับ
ก็พี่เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ
เออ
ลูกค้าเนี่ยบางทีเนื้อเอาเนื้อมาถึงวางแล้วมันอาจจะคล้ายกันแต่
อืม